อบจ.ภูเก็ตจัดการประชุมสภาสมัยสามัญประจำปี 2563 สมัยที่ 2 วันที่ 10 สิงหาคม 2563 ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต อบจ.ภูเก็ต จัดการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต สมัยสามัญประจำปี 2563 สมัยที่ 2 โดยมีนายธีระ เจียสกุล เป็นประธานในการประชุมสภา ซึ่งมีนายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต และนางสาวชุติมา สนิทเปรม นางสวลักษณ์ จันแก้ว รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมการประชุม ทั้งนี้ได้มีนายไกลวุฒิ คุ้มบ้าน ทำหน้าที่เป็นเลขานุการสภา อบจ.ภูเก็ต โดยการประชุมได้มีระเบียบวาระต่างๆ ดังนี้ 1. แจ้งการบรรจุข้าราชการใหม่จำนวน 11 คน 2. ขออนุมัติจ่ายขาดเงินสะสม เพื่อจ่ายคืนค่าปรับตามมติคณะรัฐมนตรี กรณีมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการก่อสร้างที่ได้รับผลกระทบอันเนื่องมาจากเหตุอุทกภัยในภาคใต้ 3. ขอความเห็นชอบให้วัดและมัสยิดใช้ประโยชน์ในอาคารศูนย์ส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมพระพุทธศาสนาและศูนย์การเรียนรู้และอบรมจริยธรรมประจำมัสยิดจำนวน 9 แห่ง 4. ขอความเห็นชอบรับมอบครุภัณฑ์และอุปกรณ์การแพทย์จากบริษัท Holiday Villages Thailand จำกัดจำนวน 43 รายการ 5. ขอความเห็นชอบจากสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตให้ผู้ขอเช่าที่ดินจำนวน 3 ราย ร่างขอบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564
ช่วยเหลือผู้ประกอบการก่อสร้างที่ได้รับผลกระทบ ทางอ้อมจากอุทกภัยในภาคใต้ที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ 1 ธันวาคม 2559 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2560
จหลาย ๆ ท่านอภิปรายนะครับ มันเป็นเรื่องเดิมนะครับ แล้วก็วนกลับมาอีกนะครับ แต่ถ้าผมเป็นผู้บริหารมันก็ต้องกลับมาที่เดิมอีกนะครับ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ต้องดำเนินการนะครับ ฝ่ายผู้ร้องนะครับเขาดำเนินการให้เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ได้ดำเนินกระบวนการไปตามขั้นตอน คือไปร้องกรมส่งเสริม แล้วก็ให้จังหวัดสั่งมาตามหนังสือเนี่ยนะครับ <coughs> ผมไม่คัดค้านนะครับ ผมเห็นด้วยด้วยซ้ำนะครับ ว่า3บริษัทเนี่ยเข้าหลักเกณฑ์ตามมติครม.ตามเงื่อนไข ผมไม่คัดค้าน เพราะคุณทำมาดี นะครับทำตามเงื่อนไขที่เขากำหนด นะครับ ผมไม่คัดค้านเลยนะครับ ว่าคุณเข้าเงื่อนไขหรือไม่ เกิดภาวะน้ำท่วมแล้วมีมติครม.ออกมา แล้วประสบปัญหาจริงๆ เราให้ทุกครั้งที่ผ่านมา ท่านไปดูได้เลยนะครับ ทุกปีที่ผ่านมาที่มีมติครม.ออกมาเนี่ย แต่เหตุการณ์ตรงนี้นะครับ จะเกิดจากการอภิปรายของสมาชิกหลายท่านแล้วนะมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ก็ต้อง ฝากท่านผู้บริหารนะครับ ก็ต้องไปพิจารณาในส่วนนี้นะครับ